สิ่งของต้องห้ามที่ห้ามนำเข้าประเทศเกาหลีโดยเด็ดขาดเนาะจ้ามีอีหยังแน่ไปเบิ่งกันเลยจ้า สิ่งแรกเนาะจ้าที่ห้ามนำเข้าประเทศเกาหลีมื้อนี้นำมาฝากกันเนาะจ้าก็มี อ่าเป็นเรื่องของพวกอาวุธเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นอาวุธปืนหรือว่าปืนจำลองก็บ่ได้เนาะจ้า อ่าพวกมีดพวกอาวุธอื่นๆก็เช่นอย่างเช่นพวกกระสุนกระสุนปืนจังซี่เนาะจ้าวัตถุระเบิดสารกัมมันตภาพรังสีเครื่องมือตรวจสอบหยังจังซี่ก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะจ้า อันนี้เป็นต้นนะคะก็มีรายละเอียดอีกหลายเนาะจ้ะ แล้วก็ สิ่งต้องห้ามอย่างที่สองก็คือพวกเป็นยาเสพติดสารสารเสพติดทั่วไปเนาะเนาะจ้ะก็จังเช่นพวก ยาบ้าพวกฝิ่นพวกเฮโรอีนกัญชาหรือว่ายาที่มันผิดกฎหมายหรือว่ายาที่มันใส่ในทางที่ผิดกฎหมายเนาะจ้ะอันนี้ก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะแล้วก็อย่างที่สามเนาะจ้ะสิ่งสินค้า ที่ห้ามนำเข้ามาในประเทศเขาก็คือเป็นพวกสินค้าปลอมเนาะจ้ะจังพวกแบรนด์เนมของปลอมจังซี้เนาะจ้ะก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะ หรือว่าสิเป็นของที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะทางปัญญาหรือว่าธนบัตรปลอมเงินปลอมจังซี้เนาะจ้ะก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะจ้ะ แล้วก็ อย่างที่สี่เนาะจ้ะพวกพืชพวกสัตว์เนาะจ้ะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากพืชหรือจากสัตว์เนาะจ้ะก็จังเช่นพวก ผลิตภัณฑ์จากเฮ็ดจากเสือจากงู งูเห่าจากเต่าจากหนังจระเข้จังซี้เนาะจ้ะก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะจ้ะแล้วก็ สิมีสินค้าที่ต้องกักกันเนาะจ้ะสินค้าที่ต้องกักกันนี่ก็ สามารถนำเข้ามาได้อยู่แต่ว่าต้องแจ้งเนาะจ้ะต้องแจ้งต้อง ได้รับการกักกันก่อนนะจังสิสามารถผ่านเข้ามาได้เนาะจ้ะ จังเช่นสัตว์ที่มีชีวิตเนาะจ้ะก็จังเช่นกะพวกสัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะพวกสัตว์น้ำ หรือผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ เนื้อสัตว์ที่รับประทานได้เนื้อกระตุกไอศครีมที่ใส่ผลไม้นี่ก็บ่ได้เนาะจ้ะใส่พวกไส้กรอกพวกแฮมพวกชีสหรือว่าไข่ปลาจังซี่ก็บ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะจ้ะ แล้วก็มีพวกดินเนาะจ้ะดินผลไม้มะม่วงบักนาวแอปเปิลส้มโออิหยังก็แล้วแต่ที่เป็นผลไม้เนาะจ้ะบ่สามารถนำเข้ามาได้เนาะจ้ะอันนี้พี่แก้วโดนมาแล้วทั้งผักทั้งผลไม้ สดมาสดสดหมาดๆเลยเนาะจ้ะ ก็ยังดีที่พี่แก้ว ในความโชคดีของความโชคร้ายที่พี่แก้วกรอกเอกสารบ่รู้เรื่อง <laughs> ที่จริงต้องติ๊ก no หมดแต่พี่แก้วไปติ๊ก yes หมดเลย เขาก็เลยเอาไปตรวจเนาะจ้ะแล้วเขาก็เลยบ่เขาก็เลยยึดซื่อๆบ่เสียค่าปรับเนาะจ้ะแต่ว่าคันเฮานี่คันเฮาติ๊ก no ไป แต่ว่าในกระเป๋าเฮาเฮาผันมีสิ่งของพวกนี้อยู่เนาะจ้ะเฮาก็สิเสียค่าปรับตามที่เกณฑ์ที่เขากำหนดเนาะจ้ะอาจจะแสนหรือว่าเท่าใดก็แล้วแต่เนาะจ้ะ อ่าแล้วก็พวกผักพวกพริกพวกถั่วพวกเมล็ดพืช พวกต้นกล้า ต่างๆเนาะจ้ะของพวกเนี่ยห้ามนำเข้าโดยบ่ได้แจ้งเนาะจ้ะค่ะแจ้งก็ต้อง เขาตรวจพ้อก็ต้องถูกปรับเนาะจ้ะคันบ่แจ้งตรวจพ้อก็ต้องถูกปรับจังที่พี่แก้วพูดนั่นแหละถ้าถ้าถ้าบ่แจ้ง ตรวจพ้อสิถูกปรับแต่คันแจ้ง ตรวจพ้อสิถูกยึดเนาะจ้ะ ค่ะแค่แค่แค่ครั้งแรกแค่นั้นเนาะแต่คันมีครั้งที่สองเนี่ยก็คือถูกปรับเนาะจ้ะบ่ว่าสิแจ้งหรือบ่แจ้งก็ต้องถูกปรับเพราะว่าถือว่าคุณรู้แล้วครั้งแรกเขาก็อนุโลมให้เพราะว่าคิดว่าคุณยังไม่รู้นั่นเองเนาะจ้ะเขาก็เลยบ่ปรับพี่เนาะ อันนี้เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะสิ่งของต้องห้ามที่นำเข้ามาในประเทศเกาหลีที่พี่แก้วนำมาฝากกันเนาะจ้ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วในเด้อแล้วพ้อกันในคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะคะ ในช่อง Life Story in Korea จ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ